เล่นกันครับนี่ปั่นหน้าหน้าบอสสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงามชายเพื่อเกษตรนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาดูเรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับแต่ว่าพามาเที่ยวที่จังหวัดชนบุรีนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่พัทยาเนี่ยครับนะี่ครับบรรยากาศนี่กำลังเดินออกจากโรงแรมกับพี่ๆเขานะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกำลังจะเดินไปริมเลริมเลนะครับด้านหน้า นี่บรรยากาศก็เหมือนกับคล้ายๆฝนจะตกนะฮะเดี๋ยวพาไปชมทะเลนะครับด้านหน้านะครับท่านผู้ชมบรรยากาศเย็นสบายนะครับแต่ว่าคล้ายๆฝนจะตกนะฮะตอนนี้นี่ครับ พัทยา2นะครับตรงนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองพัทยาครับท่านผู้ชมปะเดี๋ยวพาไปดูริมเลกันครับริมเลเป็นบรรยากาศยามเย็ยนครับ นี้ก็เวลาประมาณ17นาฬิกาครับท่านผู้ชมนานมาเที่ยวครับในรอบเกือบ3-4ปีนี่ครับจะออกค้มๆหน่อยนะครับบรรยากาศน,นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ากาศแบบชิวๆตอนเย็นนะครับลมแรงมากครับลมค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันคือเสีย่ยงจะกระทบไ้นะครับแล,ลบ้วก็รบกวนพอสมควรนี่ครับแบรรยากาศแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ ครับลมแรงมากครับนี่ครับมาดูนักท่องเที่ยวเขาเล่นกันครับนี่ บรรยากาศายเย็นๆครับลมเย็ยนสบายงอสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับนักท่องเที่ยวครับนี่มากับพี่ๆหลายคนเลยครับโอ้บรรยากาศดีมา,ามากนะบรรยากาศดีมากครับ ฝนกำลังตกผมว่านนะ่าจะตกนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่าไอ้นู้นเนี่ยฝั่งนู้นครับนี่ฝนก็จะตกหน่อยเงาสีดำงคือคือฝนมาแล้วรู้สึกว่าช่วงช่วงที่ป๊อฝนตก กิ่นเท้าอะไรไมู่้เนี่ทำไมเป็นงั้นอ่ะกินะข้าวบนี้นี่บรรยากาศริมเลนะครับเมืองพัทยาชายหาดครับมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้เขาเหมือนเขาจะไม่ขายของนะครับตรงนี้ น่านครับฝนตกแล้วนะครับฝั่งนู้นฝนตกแล้วครับเที่ยวยามเย็นนะครับมีปลาหมึกขายด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชม มือขายมีชาวต่างชาติครับเยอะแยะเลยมาดูหาดทรายดีกว่าครับนี่น้ำกระทบหาดทรายครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ มีโอกาสมาเที่ยวประมาณเกือบสปีแล้วครับนีม่มีโอกาสมาเที่ยวสามถึงสี่ปียากาศค่อนข้างดีนะครับยามเย็นตอนนี้ก็ประมาณ 15, าาา15นาฬิกนทีครับท่านผู้ชมอยากออกไปเที่ยวนะครับแต่ลมแรงมากเลยครับนี่ มาดูครับมาดูฝั่งนี้ลมเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับพาเดินเล่นดีกว่าครับฝั่งนี้แต่ว่าึ้คึ้มหน่อยนะฮะ อนนี้ฟ้าเริ่มร้องแลวครับท่านผู้ชมเสียงฟ้านี่นู่นนะครับจากทางทิศเหนือนะครับทางฝั่งนู้นนะครับเริ่มมีเสียงฟ้าร้องแล้วนะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามชัเพื่อเป็นกําลังใจให้กับช่องนําชัยวันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาทุกท่านมาชมเรื่องราวของการทําการเกษตรนะครับก็วันนี้พา มาเที่ยวที่พัทยานะครับท่านผู้ชมก็มาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ